สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด วันนี้ผมก็ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะ จากวัดธรรมอุทยาน เอ้ย ธรรมอุทยานของหลวงปู่ศิลา มาเปลี่ยนเป็น ผมมาถ่ายคลิปบรรยากาศของวัดพระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลา ทุกคนได้ชมกันนะครับผม วันนี้มันเป็นฤดูฝนแล้วนะ พายุเข้าแล้ว ชมบรรยากาศว่าภายในวัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ยเป็นยังไง การสร้างอะไรไปถึงไหนหมดแล้วนะทุกคนทุกท่าน แล้วก็ผมจะพาเดินขึ้นไปที่บนยอดของเจดีย์เลยนะ ถ่ายบรรยากาศ ชมบรรยากาศของบนยอดของเจดีย์ ชมธรรมชาติของช่วงเช้าโมงประมาณโมงครึ่ง ทุกคนทุกท่าน เกือบโมงครึ่งนะ แต่ผมมาเช้า ผมถ่ายเสร็จประมาณ 6 โมงกว่า ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ด้วยกันทุกคนทุกท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะ ว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม จากที่เคยเห็นจากก่อนๆ มาถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนะ องค์พระธาตุนะ แล้วก็ฝากติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดลูกอีสานสักหนึ่งช่องนะ ทุกคนขอฝากติดตามให้ผมด้วยนะ ทุกท่านขอฝากด้วยนะครับผม
ต้องปรับที่กันนะ
ก็ทุกคนบรรยากาศของวัดธาตุหมื่นหินนะวันที่ 17ก็ คนก็ไม่มานะเพราะว่าหลวงปู่ก็อยู่ที่ธรรมอุทยานนะแต่หลวงปู่ก็ไปกรุงเทพแล้วไปแต่เมื่อวานแล้วมันวันเลขออก 16ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนนะข้างบนของพระธาตุนะ ดูข้างบนสูงสุดของพระธาตุนะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศนะผมเปลี่ยนบรรยากาศทุกคน เราเปลี่ยนบรรยากาศเรามาดูไอ้ พระธาตุหมื่นหินที่ของหลวงปู่ศิลาที่สร้างไว้ทุกคนท่านเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวผมพาดูภายในของไอ้นี่นะ ที่ก็ทำการก่อสร้างอยู่นะเนี่ย เห็นไหม โอ้โหไม้ต้นไม้เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยคุณแม่ต้นไม้มาจากไหนก็ไม่รู้ นี่คงจะทำเป็นศาลาข้างหน้า บรรยากาศดีนะเดี๋ยวผมพาขึ้นข้างบนนะบนปลายพระธาตุนู่น ไป เดินดูข้างบนเห็นไหม เนี่ย มาอีกชั้นหนึ่งอ่ะในชั้นที่สองนะ พาเดินชั้นสองดูชั้นที่สอง มา นี่ชั้นสองนะ นู่น ชั้นที่สอง ข้างล่างก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าคนวันที่ 17 นะ ก็คนผมพามาดูบรรยากาศของวัดพระธาตุ หมื่นหินของหลวงปู่ศิลานะ ก็เจดีย์ท่านนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นข้างบนสุดนะทีนี้ ไป คน มาถ่ายเก็บบรรยากาศของ พระธาตุ ให้คนได้ชมกัน ช่วงเปลี่ยนบรรยากาศบ้างทุกคน ถ่ายธรรมอุทยานก็ เดี๋ยวหลวงปู่มาพรุ่งนี้ผมก็ไปถ่าย ที่ไปถ่ายธรรมอุทยานอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ 18นี่ชั้น 3คน นี่น่าเป็นชั้นสุดแล้วมั้งเนี่ย ชั้นสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ก็ยัง นี่ชั้นที่ 3ชั้นที่ 4หรือเปล่านะเห็นไหม แดดกำลังออกกำลังสวยบรรยากาศ นี่ชั้นสุดท้ายเนี่ย น่าเป็นชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มีขึ้นมาอีกเหรอ บนทางขึ้น กำลังจะทำไหมทุกคนก็พระธาตุก็ปรับปรุงไปเยอะแล้วนะ นี่ เห็นไหมมีข้างหน้านี่ ภูเขาล้อมรอบเลยนะทุกคน เป็นภูเขาล้อมรอบไปหมดเลย เห็นไหม พระธาตุนี่ มีปลายสุดแล้วนะ พาขึ้นมาเนี่ย ก็เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนเพราะว่า ไปที่ธรรมอุทยานก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายที่ธรรมอุทยานอีกเพราะว่าหลวงปู่ไม่อยู่หลวงปู่ท่านไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพ ไอ วัดบวรนิเวศกับวัดโพนะทุกคนทุกท่านไปวันที่ 16 เมื่อวานนี้นะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศพามาดูวัดพระธาตุ หมื่นหิน อำเภอเขาวงนะทุกคนท่าน จังหวัดกาฬสินธุ์ ทุกคนได้ชมกันว่า เป็นยังไงแบบไหน เพราะไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ของวัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ย นี่ ข้างล่างอ่ะ จะเป็นในองค์พญานาคองค์ดำอ่ะ ที่หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า นิมิตเห็นไง พญานาคองค์ตนนี้อ่ะ กลางคืนก็ออกไปรบกับพญานาคองค์อื่นไง สู้ไม่ได้กลับมา หลวงปู่ท่านว่างั้นนะ เกี่ยวกับพญานาคองค์ดำเนี่ย ท่านก็เลยสร้างพระธาตุทับตัวองค์พญานาคไว้ไง เห็นแต่หัวโผล่ไหม เห็นไหม นี่ ถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ชมกันทุกคน นู่นที่ก็ไปทางนู้นเห็นไหม มันที่ชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ย นั่นที่ทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ทิวทัศน์ทางนี้สวย คนนี้มันเป็นเขาไอ้เขาย่นหรือเขาอะไรนะเนี่ย มันจะเป็นภูเขาย่น นี่องค์พระธาตุ เห็นไหม ปลายพระธาตุ ผมก็ทำเกี่ยวกับหลวงปู่นี่แหละทุกคน วัดพระธาตุธรรมอุทยานบ้าง วัดธาตุหมื่นหินบ้าง เปลี่ยน แต่วันนี้มาวัดพระธาตุหมื่นหิน เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว ก็มาเก็บเอา เก็บว่าวัดพระธาตุหมื่นหินทำไปถึงไหนแล้ว อะไรก็ให้ทุกคนได้ชมกันนะ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคน แต่ละวันแต่ละวัน การทำอะไรเนี่ย แต่ปีนี้หลวงปู่ที่จำพรรษาอยู่ที่ธรรมอุทยานนะ ปีนี้ทุกคนท่านก็จะใกล้เข้าพรรษาแล้วนะ วันที่ 20 เนี่ย การก่อสร้างนี่เราเป็นไอ้อุโบสถ น่าจะเป็นวิหารเรื่อย ศาลาไม้เพียบเลยนะ เดี๋ยวผมซูมทางไกลดูนะ เห็นไหม เขากำลังเอาไม้ขึ้น ตรงนั้นน่ะ ที่เป็นหลังคาสีแดงคือบ่อน้ำ บ่อน้ำพุทธมณฑลที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นบ่อน้ำมนต์น่ะ เกิดมาวันธรรมดา มีคนนักท่องเที่ยวมาเยอะนะ เขาจะไปตักน้ำตรงนั้นแหละ เป็นไม้น่าจะเป็นสร้างเป็นโบสถ์ไม้นะ วิหารไม้ ศาลาไม้นะ เนี่ย ที่ว่าเห็นไหม ไม้ท่อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แต่ละหน้า แต่ละหน้า เอาบรรยากาศตอนเช้า โมงกว่าทุกคนมาก็โมงกว่า ผมจะเก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าให้คนได้ชมกันนะตอนเช้าๆให้บรรยากาศมันดีไง ที่พระธาตุหมื่นหินนะก็เขาอ้อมไปหมดเลย ภูเขาจะอ้อมเขานะเห็นไหมมีแต่ภูเขานั่นอ้อม บรรยากาศดีอย่างมากเลย เนี่ยกองไม้ไงที่สร้างเป็นศาลาไม้แหละทุกคนท่านเนี่ย นี่น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งแหละสร้างเสร็จนะก็เป็นศาลาไม้แหละ ที่เห็นอยู่เนี่ย พื้นที่เนี่ย ผมก็เลยมาเก็บเอาบรรยากาศตอนเช้าให้คนได้ชมกันทุกคนก็ เดี๋ยวผมก็จะลงเลยคลิปเนี่ย จะลงตอนเช้านี่แหละ ทางนี้สวย นี่หลวงต้นปลายเจดีย์นะสูงกว่ายอดสูงจะถึงเจดีย์นะ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง ฝั่งด้านนู้นอาจจะ ก็เป็นเส้นออกทาง เตางอยกับเขาดงหลวงจะดงหลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเส้นทางนู้นเห็นไหม ไปนี่ ก็อย่างวันพรุ่งนี้ผมก็จะไป ที่ไอ้ธรรมอุทยานนะตอนเช้าเหมือนเดิมทุกคน ก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศทางไอ้ธรรมอุทยานให้คนได้ทุกคนได้ชมกันนะ ว่าเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชมในวัดพระธาตุช่วงฝนมันตก พายุเข้า พายุจะเข้า ช่วงนี้ก็ จะได้ ทางจะได้ดีหน่อยแล้วก็มันเละหน่อยเส้นทาง ใครอยากมาก็มาทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็มาทุกคนท่าน อากาศกำลังดีเลยตอนเช้าตอนนี้ ข้างล่างไปนะก็หอคอยอยู่ตรงนู้น หอคอยองค์ ท้าวเวสสุวรรณ ก็คงจะลงคลิปให้คนได้ชมกันเลยแหละ ผมไม่ดองคลิปไว้นะไม่ลงคลิปไว้เลยนะวันนี้จะลงวันนี้เลย ให้คนได้ชมกันบรรยากาศของวัดพระธาตุหมื่นหิน เก็บเอาบรรยากาศของวัดพระธาตุหมื่นหินให้คนได้ชมกันนะ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละทุกท่าน ก็ ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด เที่ยวอีสานสักหนึ่งช่องนะครับ ทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ชมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ ทุกคนทุกท่าน ก็ยังไงก็ ผมจะทำเกี่ยวกับ ของ บารมีของหลวงปู่ศิลาทุกคนได้ชมกัน ทุกคนทุกท่านลงคลิปช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ทุกคนนะ เอากราบสวัสดีนะครับผม